สวัสดี <coughs> สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเช้ามื้อนี้ยายหัสสิมาพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้มันเป็นแบบใด เช้ามื้อนี้บรรยากาศคึกคักดีพี่น้อง อืม วัวควายเข้าหลาย แน่นตลาดเด้อพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้า อย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีงัวมีควายเด้อพี่น้องบ่ได้เห็นหยัง ก็จะเปิดกันตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง เปิดแต่ตีสี่สองโมงนี่ก็วายแล้วพี่น้องตลาดบ่มีงัวมีควายแล้วจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆโอ้ยแต่เด็กสงสัยหมานเด้อมื้อนี้ เอาแต่เด็กเลย <laughs> บรรยากาศพี่น้อง คึกคัก มาลาดพี่น้องงัวลาดงัวจีงัวไทยกระโดนบ้านเฮาได้นี่พี่น้อง
ไม่ได้ยังสิบใบพุ่น ได้ใบละร้อย
ครับ ฮะ
บัดว่าคือว่าเกี่ยวมือละร้อยไร่พุ่น
จังว่าว่าอยู่ยังวะ
ตัวว่าขับรถเกี่ยวไปขับมือละร้อยไร่
ของไผเหรอฮะ เจ้าของไปทางไหนเนาะ นี่แม่ แม่ลูก
บ่รอแคแลอยู่แท้ติ
เนาะ เออ เฮ็ดคอรอแคแลอยู่แท้ ตลอดของไผล่ะนี่ โอ้
ของข่อยขายเบิดเหรอ
ของเจ้าขายเบิดล่ะ เออเออตลอดแล้วขายเบิดล่ะพี่น้อง
ข่อยไม่ผิดไปหยัง
อันนี้ของของเจ้าของตลาด ว่าจักเราอยู่ไสพี่น้อง ว่าสิถามราคาปันฟัง
กันสัตว์
งามนี่บาน ของเจ้าติ เปิดเท่าไรล่ะแม่ลูกนี่
เปิดไว้สักสาม
เปิดไว้สองหมื่นสามแม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกโต
ตัวผู้ค่ะ
ลูกโตปู แม่ลูกลูกโตปูเด้อพี่น้อง นี่งามๆเลยจ้ะ ท้องว่ามันยังอีกตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เอา อย่าซื้อไปเปลี่ยนเขาเดี๋ยวนี้เพิ่งเพิ่ง งอหูได้
สูงอยู่ประมาณร้อย
ประมาณห้าพัน
ร้อยสี่สิบพี่น้อง
ห้าพันได้อยู่บ่
ความสูง นี่แม่ลูก แม่ลูกลูกโตปู สวยๆเลยจ้ะ เปิดไว้เท่าไรเนาะนี่เนาะ
เท่าสามจ้าสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเนาะ สองหมื่นสามได้สองตัวได้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกหอดเดือนละไปนี่
ว่าในหอดเดือนจ้ะ
เนาะ ลูกนี่ว่าให้ได้หอดเดือนเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะราคาต่อรองได้บ่เนาะจ้ะ
ต่อรองได้จ้ะ
<laughs> ราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูกนี่งามๆเลยจ้ะนี่ อ่า สวยๆเลยป้าค่ะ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 ขอเบอร์ติดต่อเลยจ้ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
สองแปดสี่ห้า
สองแปดสี่ห้าสนใจโทรหาห้อย
ยังจือบ่ได้อยู่ห้อยเล่เด้อจ้า
บ่ได้อยู่เด้ <laughs> สนใจโทรหาหอยเล่เด้อจ้า <laughs> ถามกันคุณนัดลืมคุณนัดพี่น้อง
ถามคุณนัดได้เดียวนี่
เอ้ยก็อยากให้พี่น้องหูจักเนาะ
แล้วบ่จือให้กันเลยได้เดียว
<laughs> สนใจโทรหาหอยเล่ได้เลยเด้อจ้าแม่ลูกพี่น้อง
หลายว่าติจักหอยใดเป็นหอยใด
เนี่ยจักหอยใดเป็นหอยใด หอยอากาศแห้งหน้าตาคือกันแต่อยากหัวคือหยัง
จักสิผู้ใดจักสิผู้ใดซื้อได้ติ
เออ ค่ะพี่น้องทางเวียดพี่น้องทางเวียดได้หลายแล้วบ่เนาะจ้ามื้อนี้
สิบกว่าตัว
ได้สิบกว่าตัว เออพี่น้องทางเวียดเฮาได้สิบกว่าตัวสั่นพี่น้อง เดี๋ยวยายหาสิพามา ตามมึงงัวเลี้ยงอีกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ
ครับแม่ฮัด
ได้หยังมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ซุ่มเก่าสองอันเงินเก่าละ
สองอันนั้นเก้าเก่าคือเก้านั่นละเอาเปิดเท่าไหร่คะนี่
แม่นแม่น ตัวนี้เปิดสิบเก้าห้าร้อยบาทดิเศร้า
เปิดสิบ
โบไม่แล้วล่ะ
บอกมาเห็นบ่
โบไม่โบไม่
สิบเก้าหาร้อยเนาะ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับตัวนี้
เนี่ย
ตัวบอกใหญ่เนาะแม่ฮัดเนาะ
ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่
ลงเพียงหัวแม่ฮัดปุ่น
หมื่น หมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมราคาเอิญเนาะครับต่อได้จังหน่อย ต่อจะต่อหลายได้แล้วมันจะรูปห้องใกล้ๆนึง
<laughs> ต่อได้นิดหน่อยเพิ่นว่าอย่าต่อหลายว่าใส่ขันต่อหลายมันสิลบ
ครับสูงร้อยเสียบร้อยสี่สิบพุ่นละครับร้อยสี่สิบได้อยู่หรอกครับผม
ความสูง
ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หอยเพิ่นว่าเพิ่นว่าฮอดร้อยสี่สิบแปดรถเพิ่นว่าสูงร้อยสี่สิบว่าซั่น
บ่ประมาณละว่าร้อยสี่สิบรวด
เนี่ย
ได้อยู่
แต่ว่ายายหัดก็ว่ามันสูงกว่าอยู่ดอกเพราะว่ามันสูงกว่ายายหัดอยู่ไหม
สูงเย่ แม่นแม่หากันร้อยห้าสิบกว่าอยู่เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะร้อยห้าสิบ
เออ
ยายหัดสูงอ่ะ
มันสูงกว่าแม่หัดอยู่ได้หรอ
นี่ราคานี่ต่อรองได้เนาะจ้ะ
ตัวละจะน้อยนะครับจะตัวหลายนะครับเด้อ
สามตัวเลยเนาะ
บ่สองสองอันนี้แม่แดงนี่ตัวนี้
สอง เออแม่แดงนี่เท่าไหร่คะ
สองหมื่นซื้อสองหมื่นซื้อบาทนี่
เอาสองหมื่นซื้อๆนะ
เออบ่ต้องหาร้อยก็บ่เอาหรอก
เนี่ยเงาหางเงาหมักไงพี่น้องเมืองขาเมืองแข้งเพิ่นเด้อ
ต่อได้มาต่อมาพี่น้องต่อมา
ราคานี่ต่อรองได้
มีสองตัวครับพี่น้องมีฝากพี่น้องสองตัวไม่เด้อ เบิ่งคลิปแม่หัดแล้วก็โทรสอบถามได้นะครับ
สองตัวพี่น้องสองตัว
งาม งามป่านผู้ทายรูปพุ่น
งามงาม นี่แดงจึงครึ่งพี่น้อง
แดงแล้วบ่ได้ได้เขียวมันล่ะเนาะแม่หัด
บ่แดงแต่แก้วมาเท่าไรก็คือสองหมื่นถวนๆเนาะ
แม่น สองหมื่นซื้อแม่
สองหมื่นถวนๆต่อรองได้อยู่เป็นปะ
ครับเอิ้นสองหมื่นบาทต่อเอาครับพี่น้อง
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นถวนถวนว่าสั่น
กับสิบเก้าห้าร้อย
กับตัวนั้นสิบเก้าหาร้อยตัวทัดกันไปนั่นจ้าตัวนี้
แม่น ต่อมาโลครับพี่น้องต่อมา
ความสูงซ้ำกันเนาะพ่อทมเนาะ
ความสูงตัวนี้สิรุดจักหน่อยจักหน่อยตัวนี้ร้อยสามสิบแปดไหมแม่หัด
ตัวนี้ร้อยสามสิบแปดเนาะจ้าตัวแดงนี่ร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมง่วงจังน้อยเดี๋ยวครับง่วงมันเกิดรุ่นตัวนั้นครับพี่น้อง
งัวยังหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มันเกิดรุ่นกันมันก็ต่ำกว่ากันน่ะเนาะแม่
นี่ง งามเลยจ้า
คือจะจะแม่หัดกับมีว่นคือแม่หัดยังเตี้ยกว่าเราเนาะมีว่นเกิดกว่านั้นบ่
แมนค่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
แล้ว ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ครับห้อยท่วมทางสว่างนี่นะครับพี่น้องเพื่อนสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับเด้อพี่น้องทั้งบ้านมีงัวอยากเปลี่ยนกับเปลี่ยนได้นะครับต่อรองกันมาเปลี่ยนตืมเงินก็ได้ครับผมบ่เป็นอย่างเนาะครับ งัวเถือกงัวแม่มันเมื่องัวเถือกงัวแม่งัวแม่ลูกแม่ลูกคันพ่อซื้อพ่อขายขันมันอ้วนเนี่ยก็โทรบอกหอยท่มไปนะครับเด้อพี่น้องผมสิไปซื้อให้ถึงบ้านนะครับผม ได้ไหมครับ
จ้า จ้าผู้ใดสนใจโทรหาหอยทมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากพี่ฝากน้องแม่นะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องเด้อบอกกดให้แม่ฮัดด้วยนะครับผม
<laughs>
กดติดตามพร้อมครับมันสิได้ติดตามไปเรื่อยๆเนาะแม่ฮัดเนาะ
จ้า
ผมครับผมครับสวัสดีครับแม่ฮัดสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้า บัดดีค่ะตายง เจ้าได้หยังมา เจ้าได้หยังมา
แม่นเบิด
หึ
สามนะใช่ยู่เหนาได้นี่
ใส่ ใส่
ยู่เหนาได้ว่าสามนะ
ของยายของยาย
<laughs>
แย่ไม่เพิ่น
ว่า โอ้ เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
คู่นี่บ่
แมน
คู่นี่สามหมื่นไปสามสิบเจ็ด
คู่นี่สามหมื่นสิบ
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดเจ็ดพันเออ
เจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันตัวผู้ติ
เก้าหก
นี่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเจ็ดพัน แยกบ่นี่ แยกตัวเท่าไหร่ล่ะตัวละหมื่นเท่าไหร่
ห่วยสิบเก้าพัน
ตัวละหมื่นเก้า บ่
เก้าพันกับเจ็ดพันห้าไปสันตัว
<laughs> เออแยกก็แยกเด้อพี่น้องเด้อโทรหา อันห้อยย่งเอาพี่น้องนี่แยกก็แยกกันว่า อืมสายสายอีกตัวหนึ่ง
นี่คู่นี่
ผู้นี่ตัวผู้คือกัน
เศร้าหก
เศร้าหกสองหมื่นหก
ตัว
แยกก็แยกต่อรองได้ สนใจโทรหาห้อยย่งพี่น้องแม่ลูกนี่แม่นบ่
แม่ลูกของเขา
บ่ ขอเบอร์ติดต่อจ้ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสองหกสี่สี่สนใจ
สามหกสี่สี่ ตกประเทศนอกไปแล้ว
เอาไหม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่สนใจโทรหาหอยยงเด้อพี่น้องเด้อตามกันกูนัดลืมกูนัดพี่น้อง มันหลายคนน้อยแย่หากระจือบ่ได้พี่น้องอ้าวสนใจโทรหาหอยยงเด้อพี่น้องเด้องัวผูน้อยพี่น้องมีแต่ผูงามๆเด้อของหอยยงนี่ สนใจโทรหาหอยยงได้เลยจ้านี่ ราคาพอฟังต่อรองเอามากตัวใดให้ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่เห็นคลิปแล้วก็ให้ โทรหานายหอยหลุดผู้ใดสนใจ
ยิงย่อง
งามๆ
ไม่ใช่ว่าเถอะกี่วะ ไม่ใช่ว่าเถอะ
บรรยากาศซื้อขายวัวควายอยู่ตลาด หลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสพี่น้องผู้ใด เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆบรรยากาศซื้อขาย คือคักพี่น้องคือคักนี่เกษตรกรเขาหลาย เขาเจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวดอแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีหมองเลี้ยงเขาเจ้าก็บ่หาซื้องัวซื้อควาย ซื้อควายไปเลี้ยงแล้วพี่น้อง
บอดี้ ผมไปแยกยังไงดิ ลูกลูกมันตะลีบ
โอ้ยหาสิ พาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลาะชมบรรยากาศ งัวเลี้ยงเขาหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อตลาดหลักเจ็ด ของไปของพ่อเย็น
แต่พอเย็น
พ่อเย็นเปิดเท่าไหร่คะนี่
สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
นี่พี่น้อง เปิดไว้สามหมื่นแม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้พี่น้องซาโลเล่
เลือดสวย
เล่เลือดสวยว่าสั่นยายเย็นว่า ออกคักเนาะ
งามอยู่
งาม
เดี๋ยวบ่ทันอยากแยกเพราะยันเมียมันเอาเหาะนะ
บ่ <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่แยกเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อเย็น
ได้ครับได้หน่อยๆ
ราคานี่ต่อรองได้น้อยๆพี่น้องบ่ได้หลายเพิ่นเว้ามองขายนะแต่ว่าหางต่อได้อยู่พี่น้อง
ก็ได้บ่หลาย
นี่แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกได้บ่
ครับได้ได้
เนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกโตผู้ นี่งามๆเลยจ้ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์สนใจโทรหาพ่อเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมนะครับ
ฮะ
ครับ
โอ้เสื้อขาว
โอ้ยแต่เห็นคนรักทั้งหลายตัวหันโอ้ยมันทำเงินสอง
ค่ะพี่น้อง อาว่าเป็นสีแถมบ่แม่นบ่ห้อยเน็ต
ว่าได้แถมนะครับเสื้อขาวมันหาเงินสองสามล้านเลยครับเสื้อขาวสิ
โอ้เสื้อขาวเส้นนี่
ครับ เขาไม่สี่แสนมื่อน่ะบ่ขายเสื้อขาว
บ่เฉพาะเสื้อขาวนี่
แต่เสื้อขาวเนี่ยครับ
โอ้ยพี่น้องฟังเอาเด้อบ่
เออ
สี่แสนก็ยาวนะครับบัด
<laughs> เบิดละไปเจ้าเบิดละไปนี่
เบิดแล้วครับ
เบิดละ โอ้ เบิดละว่าสันพี่น้องบอกแต่ว่าเสือกบ่ขายหอยเน็ต หอยเน็ตบ่ขายเสือก
ขายเบิดแล้วว่าจะได้เงิน
ฮะ
ขายบ่
ขายเบิดว่าจะได้เงินเสื้อห้อยเน็ตนั่น
แต่ว่ากันได้ห้าแสนก็จักว่าสิลองมึงอยู่เสื้อขาว
เบ้ ย
แสนนี้จะแสนสาหัสเอาอยู่เหรอ
เสียข้าวจะขายห้าแสน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เสื้อไม่ดอกว่าร้อย
สี่แสนเก้าเจ้า
เท่าเท่าเท่าไหร่ครับ
แต่เสื้อขาวมันก็สี่แสนแล้ว
บรรยากาศเด้อพี่
สามหมื่น
เอาจังที่สามแสนได้บ่เสียข่าวนี่
น้องเด้อ
บ่ได้ครับห้าแสนขายเสื้อขาว
ง้อเอาซื่อๆนะ
เบิ่งเบิ่งนายหอยเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้คุยราคาเงินหน่อยเด้อเพิ่นคุยราคาเงินแสน
เพราะว่ามีเงินแสนอยู่ในนี่สามใบติเนี่ย
<laughs> ได้มาแต่น้ำไผ
แสนกีบบ่
แสนเจียว
จะถามหมองมานะ
มองว่าต้องกันว่าใหญ่แสนเนาะ สวัสดีค่ะขายเบิดแล้วบ่คะ เบิดล่ะ โอ้ยย่างเขามาสาวสิแย่หัด ขายเบิดแล้วว่าซั่นของไผซั่น
อันนี้พ่อพ่อพี่
โอ้
นี่ลงคลิป
สิจึงลงนะ
เปิดเท่าไหร่คะนี่แดงๆงามๆหมื่นห้าพัน
ห้าพันครับหมื่น ครับผม
หมื่นห้าพันพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตรเศร้า
ครับ เออจะประมาณนี้ล่ะ
งามๆพี่น้อง
หมื่นก็ผ่าร้อย
ห้าพัน
<laughs> หมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหาร้อยเด้
มันคือสิลุกแล้วเนี่ยมันจะไหนกันสิลุกบ่ได้ดิ
เนี่ยงามๆเลยจ้ะงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวนางหน่อยยังมีหน่อยอีกเด้ เนี่ย งามเบิ่งเงาหางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องดำ ดำมืดดำปึ๊ด
สวยสวยเลยจ้ะ
ดำปึ๊ดดำปึ๊ด
ดำปึ๊ดเลย
เอาลงไป
ขอเบอร์ติดต่อเอามีจักตัว
ตัวเดียวนี่ล่ะ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
หกเจ็ดสามห้า หกเจ็ดสามห้า
หกเจ็ดสามห้าสนใจโทรหาหอย
ห้อยเสมเตาง่อย
สนใจโทรหาหอยเสมเตาง่อยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหานายหอยได้เลยจ้า
ห้อยเสมง่อย
จะยายหาม
จ้า
ยายหามได้ยังมาบัดนี้
ว่า
โอ้ยฝนตกว่าจ่อยนี่
โอ
เจ้าเจ้าจักว่าลูกพี่หามนี่เมียบ่ได้หน่อยเด้อ
้ บ่
เออ
เออ
อ้าว เนี่ยหลายไม่แห้งสว่างตัว
เออ
ผู้หนึงไปซ่อน
เออ
ผู้หนึงหนึ่งเข่าผู้หนึงเป่าพื้น
เออ เออ
บ้า
สบายแน่โนบาทนี้
อืม
ผู้หนึงหาให้กินผู้หนึงด่า
บ้า ผู้ดานี่สิใครสิเป็นผู้กบผู้เข่านะ
โอ้
ไอ้นี่ด่า
เพราะว่าคอยอยู่นี่ก็
บ้า
กันลูกพี่
โอ้
โอ้
หุ้นคอยอยู่นี่ก็
อุ้ยแข็งล่ะ
ได้ได้กันละไปละนี่
เอาไปเอากันน้ำลาว
ยัง
ยังยังต่ออยู่
ก็เพิ่น
น้ำไผ่ละบัน
นี่เลยห่างซีมนี่
ว้า
ห่างซีม
เขาหากำไรคือบ่ขาย
ของแข็ง
โอ้ของแข็ง
ลูกพี่ว่า
บ่ละ แข็งแต่ย่ำไม่แข็งแน่ โอ้ย
โอ้แข็งก็ยังแข็งเนาะ
ครับ
โอ้ผมกำลังต่อกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อผมต่อลัง
ยัง
เบ้ารถเบ้ารถแต่ว่าออกได้ออกซื้อได้เพราะว่าข่อย
ปาน
ไอ้บ่ทันได้ลงอยู่นี่
เออเออเว้าโลดเว้าโลดพี่เว้าโลดบ่บ่เป็นหยัง
มีปัญหา
อ่า
ดอกเอาเว้าม่วนเว้าหัว
มีปัญหา
จ้าคุยกันม่วนๆเนาะ
ตลก
เอาเด้อพี่เนาะ
ม่วนๆในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหมื่นก็ห้าร้อยได้บ่
โอ้ยมันบ่ได้ง่ายมันขาดทุนมันขาดทุน
หมื่น หมื่นห้าพันนั่น
บ่หมื่นก็ห้าร้อย
เพิ่นสิซื้อ
บ่แม่นหมื่นกับห้าพันนั่น
ราคาห้องราคาห้อง
บ่แม่นราคาห้องหมื่นก็ห้าพันได้ เจ้าจะว่าไปทั่ว
โอ้ยพี่น้องหมื่นห้าพัน
เออ
ห้อยอ้วนหายหมื่นกับห้าร้อย
เออ โอ้
โอ้ยจัดไปจัดไป
ตายโลด ยังมันที่ไหนก็ขาดแล้ว
เออ
ราคาหัวตัวนี้
จะยายเรื่อง
นะครับ
ยายเรื่องมีตัวใดแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
มันเบิดแล้วครับนี่ขายเบิดแล้วมีแต่ของอ้วนนี่แหละเบิดแล้วของผม
หืม เสื้อหรอไป
ผมซื้อตัวนี้นะครับเสียวเมื่อจับสลากบ่ได้ขายดอก
บ่ได้ขายว่าซั่นพี่น้องเสือเมื่อจับสลากบุญกฐินบ่
<laughs> บ่ได้ขาย ซื้อน้ำเพิ่นแปดพัน
แปดพันบ่นี่
แม่น
เบิ่งดูพี่น้องเพิ่นซื้อแปดพันบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้อง ยายเรื่องว่าเสียไปจับสลากว่าซั่น
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายเพิ่นแล้วจะเอาไปจับสลากแม่นบ่
เพิ่นมาถามหลายคนอยู่
อืมราคาแปดพัน จับสลากสอยดาวนี่บ่
บ่เพิ่นอันงัวทูดงัวหยังเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้งัวโครงการนี่บ่
งัวโครงการ
เขาเจ้าอันเอาไป
แม่นเอาไปเลี้ยง
แทนตัวเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
อืมเป็นงัวโครงการพี่น้องแม่นแม่นแล้วเขาเจ้าเลยก็
เลี้ยงหลายปีแล้วก็ส่งคืนเพิ่น
สิมาหาซื้อไปคืนแม่นบ่นี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเป็นงัวโครงการยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มีมีครับยังมีอยู่
ยังมีอยู่งัวโครงการ แต่ว่าใหญ่เรื่องเราบ่เปิดมื้อนี้แล้วว่าเราสิเอาไปให้เขาเจ้าจับสลากว่าซั่นอันนี้ของไผซั่นนี่
อันขายเพิ่นแล้วครับ
โอ้ยขายเบิดแล้วเบิ่งดูล่ะพี่น้องมายางมาบ่ทันขาย
หมอเรื่องขายแล้วหมอเรื่อง
ขายโคมเท่าใดล่ะใหญ่เรื่อง
ขายหมื่นสาม
หมื่นสาม มื้อแต่ว่า คันงัวลาดบ้านเฮานี่สิ ขยับขึ้นแล้วแม่นบ่
มัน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 สมราคาเงินเขาเจ้าครับ
โอ้
มันมันราคาบ่เกิน
บ่บ่แต่ช่วงหนึงนั่นมันมาฮอดหมื่นน่ะนะ
แม่นครับแม่น
บาดนี้ราคามันเริ่มขยับขึ้นแล้วแม่นบ่
กัดนิดหน่อยนิดหน่อย
ราคาขยับนิดหน่อยเนาะใหญ่เรื่องเนาะ
แต่ว่างัวใหญ่บ่ไปดอก
งัวใหญ่บ่ไปติ
ไป
งัวใหญ่ยังอยู่อยู่โตแม่นบ่ โอ้อันนี้งัว ลาดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
น้อย ใครแน่
ราคาเริ่มขยับแน่จักหน่อยแล้วพี่น้อง
ขยับเป็นบางตัวซื่อดอก
ฮะ ขยับเป็นบางตัว
ขยับแต่น้อยๆนี่แหละ
เอ อขยับเป็นบางตัวมันก็ยังไข่กว่ามันนิ่งนี่เนาะ
แม่นครับแม่นมันคนมีแห้งซื้อเด้
แม่น หกปัญหา ให้ยายสีไทยเท่าไหร่ก็
อ๋อหยอกเซียวซื้อ
โอ้ย
เจ็ดพันไปอยู่
นี่พี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดพ่อเบิ่งอยู่ได้อพี่น้องมีทุกใส่ทุกขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ขายบ่บ่ขาย
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่การ
ได้เบิดแล้วบ่เนาะจ้ะ
จ้า
ยังยังตัวใดเนาะจ้ะ
แม่ลูกก็สิบสองจ้ะ
แม่
สิบสามห้าร้อยจ้ะนี่
ตัวนี้สิบสามห้าร้อย
จ้ะแม่สาว
แม่เดียวเนาะ แม่สาวเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ บ่ทันได้ผ่านลูกนี่พี่น้อง เท่าใดก็คือสิบ สิบสามห้าร้อยเนาะ นี่พี่น้อง พร้อมผสมพี่น้องเปิดไว้สิบสามห้าร้อยหัวหัวลุ้นพี่น้อง หัวลุ้นงามๆเลยจ้ะ สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง ความสูง แม่ลูก สิบสองห้าร้อยพี่น้องได้สองตัวได้พี่น้องแต่แม่เพิ่นก็สิขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอันมันสิขาดน้ำเลี้ยงพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยนึงเด้อพี่น้อง สิบ สิบเท่าไหร่ก็คือ สิบสองห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
เราลองได้เล็กหน่อยค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง ความสูง หน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวผู้เด้อจ้า ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะพี่โทนี่บ่
แปดห้า
เอา นี่เด็ตัวหนึ่งโอ้ยยังอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ้าวเอาเบอร์ซะ
อันนี้สิบหกจ้ะนี่
ตัวขาวนี่บ่
ขาวนี่จ้ะ
ตัวขาวนี่เปิดไว้สิบหกพี่น้องเป็นแม่แยกลูกมาบ่นี่
แม่
แม่แยกลูกมาเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นลูกเพิ่นเนาะ แม่แยกลูกพี่น้องนี่ พระ โอ้ใหญ่สูงพี่น้องสูงประมาณอยู่ร้อยสามสิบแปดพุ่นละพี่น้องสามสิบแปดบวกบวกพุ่นละพี่น้องนี่เท่าไหร่ก็ สิบหกเนาะหมื่นหกพันต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ หมื่นหกหมื่นหกพันต่อรองได้แม่ตัวแดงนั่นแม่นบ่
ก็แดงอันขายแล้วตัวนั้น
ขายแล้วแม่นบ่ ตัวแดงน่ะขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวทัดกันไปนะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หอยเพชรจ้า
สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้านี่ งามๆเลยจ้า แม่ลูกก็มี แม่สาว ก็มีพี่น้องของหอยเพชร พูด ง่อยขอนละพี่น้อง <laughs>
ขายดีหลายม้อยพากันได้ขายเป็ดโตครับ
บ้าปาดมันหมานค่ะมันหมาน นายหอยเขา
ห้าครับ
เหลือหาแม่นบ่
เอาเรือเรือเรือซี่โตครับเรือซี่
<laughs> เออ <laughs> สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้า
เออเอาโลดเดี๋ยวเขาให้ตีบ
ติดหอยเพชรหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อติดหอยเพชรหน่อยนึง <laughs> เปิดเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้าพันแม่ลูก
แม่ลูก
จ้าลูกแม่
ลูกตัวแม่เก้าพัน
จ้า
บ่หอดหมื่นพี่น้องมานี่เอา
แม่
ราคาบ่หอดหมื่นยังยังอยู่พี่น้องยังยังอยู่ บ่หอดหมื่นนี่
หัวหลอดหัวหลอดมือมีอยู่ด้วยค่ะนี่
ได้สองตัวพี่น้อง แม่ลูก เนี่ย
แม่ลูกแม่
ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องแม่ลูกเอ้าผู้ใดหา
จำได้เนาะ
นี่ น้ำหอยย่าพี่น้อง
เออ เจยา
อืม <laughs> ราคาบ่หอดหมื่นมีจักตัวย่าๆเจ้ามาจักตัวมื้อนี่
คนเขาก็ขายแล้วนะสิบเอ็ดเนาะเบิ่ง
ใส่
แม่ลูกเล่นเขาก็ขายแล้วสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนั่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
นี่เนี่ยนั่นลูก
โอ้นี่นี่นี่นั่นลูกเพิ่นพี่น้องนี่
ลูกมันขายใหญ่ๆเออนั่นแหละสิบเอ็ดเขาขายแล้วนี่
เนี่ย แต่ว่าเราขายแล้วย่างตัวใดอีกบ่นี่
แม่ ยังอีเล่นี่สิบสอง ลูก
พี่น้องเพิ่นขายไปแล้วแม่ลูกอ้วนๆเหลือแต่แม่
นี่ถอดลูกมันออกค่ะเหลือแต่แม่มันเหลือ สอง
เปิดไว้หมื่นสอง
บอนขาย
บอนขายเลยเป็นบ่
เออ
บอนขายเลยว่าสันพี่น้องงัวลูกแรก
งัวลูกแรก ตัวนั้นแปดพัน
ต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ตัวผู้นี่แปดพันแม่นบ่ราคาบ่หอดหมื่นบัดนี้พี่น้องแปดพันหาต่อรองได้
ห้าแปดพันห้าต่อรองได้
ราคาบ่หอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้ว่าซั่น แต่ว่านี่แหล้วแม่ลูกนี่แม่เก้าพันหา นี่พี่น้องราคาบ่หอดหมื่นผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยย่าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิประมาณนั่นแหละเขาเจ้าถูกคนเลี้ยง
ขอเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดสนใจโทรหาหอยย่าเด้อพี่น้องเด้อ หอยย่าเตาง่อย
ถ้ำเต่า
เออทำเตาเตาง่อยเพราะว่าโอ้ยมันเตาคือกันเนาะ
มันอันนี้มันทำอันนี้มันเตาง่อย
<laughs> บอกซื้อบ้านผิดพี่น้องทำเตาเด้อพี่น้องเด้อบ้านทำเตาอากาศพี่น้อง ห้อยอยู่อากาศเด้อพี่น้องเท่าไหร่ก็คือ เก้าพัน
แม่เก้าพันเขาบ่ได้ว่าหลายเก้าพันห้าให้เจ้าจะหาร้อยค่ะ
เนาะ
ติดต่อเจ้าก็ได้เจ้าแก้ไปขายเลยหมื่นหนึ่ง
ยาย
ค่าต่อค่ารถหมื่นหนึ่ง
ยายหันว่าเก้าพันหาแต่ว่านายห้อยเพิ่นขายเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อ
เออขายเก้าพันมาแก้อยู่คอกเด้อค่ะเด้อมารับส่ง
ขายเก้าพันพี่น้อง สนใจโทรหาหอยย่าได้เลยจ้า
บ้านถ้ำเต่าอำเภออากาศ
บ้านทำเต้าเว้าซื้อบ้านเพิ่นผิดพี่น้องโอ้
บ้านถ้ำเต่า
ยแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อของหอยย่าน ราคาเก้าพันพี่น้อง
งัวบ่เลี้ยงบ่ได้เนาะ
อืม เป็นแต่เลี้ยงอยู่เด้นี่แต่เอาไปใส่หญ้าใส่ยุงจับเจียเนาะ
ขึ้นอ่องต้องมันก็เป็นตะเบิงหมดเลยเห็น
แม่น
มันก็ตันกูซุ่มนี่อีกแล้วมันก็คืออีนี่เลย
แม่มันก็สิอืมมันสิคืออีนี่
อีนี่ก็งัวลาดเฮาดิมันลูกพันธุ์ซื่อมันกินเก่งอันนี้เขาเจ้าเลี้ยงบ่ได้
มือ อืม นี่พี่น้อง
เออ
ของหอยนี่สนใจโทรหาหอยนี่ได้เลยจ้ะ
ส่ง ส่งส่งลูกพร้อมเนาะ
แม่น
งัวยังซ้ำนี่ถ้าบ่มีลูกก็จังแปลกใจแน่
อืม อืมอันนี้ยังเห็นลูกมันอยู่
มันคือตัวคือเออ
อืมตัวผู้อ่ะนะ อืม เปิดเท่าไหร่พ่อแม่ลูกนี่ ฮะ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เจ็ดพันห้า นี่พี่น้องเจ็ดพันห้าราคาบ่หอดหมื่น นี่พี่น้องงามๆเลยหัวแม่ โตแม่พร้อมพี่น้องนี่เจ็ดพันห้าว่ามันแม่ลูกบ่แม่น บ่แม่นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแน่มากคือเห็นเพิ่นยืนเฮี้ยงกันซั่นดอก ตัวเดียวเด้อพี่น้องนี่ดูตัวเดียวนี่เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าราคาบ่หอดหมื่นยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังมีอยู่ งัวหน่อยพี่น้องงัวหน่อย สูงอยู่ประมาณเมตรเศร้าได้บ่พอได้อยู่เด้เนาะ บ่ถึงบ่ ประมาณเมตรสิบเอาเมตรสิบไว้เนาะพอเนาะ หอยเพิ่นว่าบ่ถึงเมตรเศร้าเพิ่นว่าเมตรสิบว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่ายายหัดว่ามันสูงอยู่เด้ มันเพียงเอิกยายหัดพุ่นเนาะ แม่นี่เท่าใดก็บ่ เก้าพันห้านั่นเด้พี่น้อง ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัว เนี่ยเก้าพันห้างามๆเด้พี่น้องมึงเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้องัวน้อยพี่น้องงัวน้อยนี่ งัวน้อย ยายหัดพาเบิ่งตึงงัวน้อยเด้อมื้อนี้เด้อ
หายากหัวลอยนี่
งามๆ
มันบ่ได้เดือดร้อนน้ำมันนะ
ตัวใหญ่นี่ก็แม่นบ่พ่อ นี่งามๆเลยจ้านี่ ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยว่าซั่น ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้สิบเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้อง นี่งามๆเลยจ้าความสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวก อยู่พี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ ราคาบ่ฮอดหมื่นก็มี งามๆเลย เป็นตะเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้องัวเลี้ยงขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หกสี่
หกสี่
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
หกห้าสาม
หกห้าสามสนใจโทรหาพ่อ
เตางอยน้องหอยเตางอย
นายหอยอยู่เตาง่อยซื้อหยังห้อยหย้อยเนาะ
น้องยอยครับชื่อ น้องยอยเตางอย
ห้อยหย้อยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาห้อยหย้อยเตาง่อยได้เลยจ้ายายหัดก็ได้ถามซื้อตลอดเด้อขอโทษได้หลายเด้อยังหัดบ่จือ
ถามมาเลย
บ่จือซื้อแต่ว่าหน้าน่ะหนูจืออยู่
เขามาตลอด
ค่ะ ห้อยอากาศพิงต้นไม้แล้วพี่น้อง นั่งโฮมกันแล้วบัดนี้
เอาเลยครับว่าปะท้องกับผม
นายห้อยทั้งอากาศด้วยนี่พี่น้อง นายห้อยอากาศดำหน่วย พิงอ้อมต่อ อ้อมอ้อมต้นไม้ไหมพี่น้อง
ดูเลยนี่ไม่เอา เรียกนะแม่หมู